ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับ สาขาสีลมคอมเพล็กซ์ครับ แหลมเจริญซีฟู้ดเนี่ยเป็นร้านซีฟู้ดเก่าแก่ครับ ชื่อดังเลย แล้วก็หลังๆก็ขึ้นห้างมา มีสาขาเยอะแยะเลยนะครับ นานๆผมก็แวะมากินสักทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเห็นใน Facebook ครับ เพื่อนๆหลายคนมาทานแล้วมันเด้งขึ้นมาว่าแหลมเจริญซีฟู้ดมีการทำบุฟเฟ่ต์นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกนะฮะ เข้าไปดูใน Facebook ในเว็บไซต์ก็จะเห็นว่าโอ้ยมีเมนูถึง ห้าสิบห้า รายการเลยให้เลือกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอาหารจานเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ เลยถามมาคัสมากิว่าอยากจะทานซีฟู้ดอาหารทะเลกันไหมนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าสัปดาห์นี้มาทานซีฟู้ดบุฟเฟ่กัน แล้วก็สั่งอาหารมาหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่าบุฟเฟ่ห้าเก้าเก้า บวกของแหลมเจริญซีฟู้ดเนี่ยรสชาติเป็นยังไงครับ เมื่อมานั่งในร้านเรียบร้อยนะครับ ทางพนักงานก็เอาเมนูบุฟเฟ่มาให้ดูนะครับ มีสองราคาครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกนะครับ กับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บวกครับ ราคานี้ยังไม่รวมเครื่องดื่มครับ ใครสั่งเครื่องดื่ม refill ก็ สี่สิบเก้า บวกนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ กับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บวก แล้วมี ห้าสิบห้า เมนูนะครับ วันนี้ผมทาน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกนะครับ ตอนนี้สั่งมาประมาณ สิบสอง จานแล้วนะครับ ทางพนักงานก็มาเล่ากติกาการทานบุฟเฟ่ให้ฟังนะครับ ว่าอาจจะเริ่มนับตั้งแต่จานแรก ลงเสิร์ฟนะครับ ให้เวลา สอง ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดทานไม่หมดเนี่ยก็จะขอคิดมูลค่าตามที่อยู่ในเมนูนะครับ ซึ่งก็ผมว่า สอง ชั่วโมงเนี่ยน่าจะเพียงพอครับ ครับ ตอนนี้อาหารกลุ่มแรกมาแล้วนะครับ มีหลายอย่างน่าทานมากนะครับ เดี๋ยวจะจะโชว์ให้ดูนะครับนะครับ จานไม่ใหญ่มากนะ แต่ว่ามาใน เต็มๆเลยครับ กั้งนะครับ มีหลายชิ้นเลยนะฮะ อวบๆน่าทานมาก จานนี้คือกั้งพริกไทยดำครับ เป็นไฮไลท์หนึ่งของ ราคาบุฟเฟ่ต์ห้าเก้าเก้าบวกนะฮะ แล้วจานถัดไปนะครับ ก็จะเป็น ปลากระพงนะครับ ผัดต้นหอมครับ ก็เนื้อปลาชิ้นโตๆ น่าทานมากเลยนะ แล้วก็เรามี ปลาหมึกนึ่งมะนาวนะครับ ซึ่งเป็นมะปลาหมึกขาวๆนะ เห็นจะเห็นว่าเขาไม่ได้ทำพอชั่นที่ใหญ่มากนะครับ อยากจะให้เราชิมทุกอย่าง ซึ่งผมว่าน่าจะถูกใจกับ สายบุฟเฟ่ชอบชิมนะฮะ แล้วก็นี่จะเป็น แกงเหลืองนะครับ แกงเหลืองปลากระพงครับ ใครชอบแกงเหลืองปักใต้นะครับ มะพร้าวอ่อนนะฮะ โอ้โห ผมว่าไซส์นี้กำลังเหมาะมากนะครับ แล้วก็เป็นถัดไปเป็นต้มยำกุ้งแชบ๊วยครับ อ่า นี่กุ้ง โตๆเลยนะฮะ ไซส์ โอ้โห ถือว่าเป็น บุฟเฟ่ที่น่าจะคุ้มค่ามากนะครับ แล้วก็มี ชูชีกุ้งครับ ชูชีกุ้งก็กุ้งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ น่าทานมากเลยครับ แล้วก็มีลูกชิ้นปลาภูเก็ตครับ ลูกเท่ากับลูกปิงปองลูกหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็มี ทอดมันปลากายครับ สำหรับสายทอดมันนะฮะ ก็ชิ้นกำลังพอคำเลยนะฮะ น่าทานมากครับ แล้วก็ไฮไลท์อีกอันหนึ่งสำหรับคนที่ชอบน้ำพริกนะครับ นี่เป็นน้ำพริกไข่ปูครับ ดูครับ โอ้โห มาพร้อมกับผักสดนะฮะ เดี๋ยวเรามา ชิมกันครับว่า จานไหนเด็ดนะครับ ตามผมมาเลย
ซันเดย์จะเป็นแม่หญิงหญิงจะเป็นแม่ซันเดย์หรือเปล่า
อืม ชูชีกุ้งอร่อยมากครับ นี่คือ ยำไข่ปูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทานดู ว่าเป็นยังไง
เป็นการโทษเนาะ
ยำไข่ปู ไข่ปูเน้นๆ
กินอะไรทำไมร้อนใน
อื้อหือ รสชาติไข่ปูมาเต็มครับ ปลากระพง ผัดต้นหอมครับ
เก็บแล้วเก็บไม่คิดจะเล่นกีฬาเหรอ
ไม่รู้ แต่อนาคตก็ได้ไม่รู้ แล้วแต่เขาบอกว่าในอนาคต
ก็ยังอร่อยทุกอย่าง
เป็นอะไรที่เราคาดหวังอาจจะเป็นอะไรที่เราคาดหวัง
ไม่มาหมายถึงทีมสอบเข้าอะไรมาแข่งแบบหมายถึงแข่งกับเด็กนักเรียนเหรอ
มาดูกั้งพริกไทยดำครับ
ใช่
สงสัย
TikTok มันไม่ได้อยู่ในลิสต์
ตัวใหญ่มากครับ ต้องแบ่งสองชิ้นเลยทานคำเดียวคงไม่หมดครับ
มันเป็นยูทูบเบอร์ที่เข้ามหาลัยไม่ได้
อืม
ที่
กั้งสดครับ
ภาษาอังกฤษเริ่มเก่งแหละ
เนื้อแน่น
ถือว่าไหม
สั่งได้ไม่อั้นนะฮะ แนะนำว่ามานี้ต้องสักสองสามจานครับ เพราะจานจานเล็กนะ จานจานแค่นี้ นะ มีอยู่ประมาณสัก ห้าชิ้นนะครับ ก็ อร่อยครับ แล้วก็อยากทานต่อเรื่อยๆครับ กุ้งแช่น้ำปลานะครับ
ทำไม
มาเป็นกุ้ง ตัวค่อนข้างใหญ่เลย
ทำไมทำไมไม่ใช่ทำไม
เดี๋ยวจะลองชิมดูครับว่า
ทำไมมันจบไปแล้วไงเข้าใจไหม
เป็นยังไงบ้างนะ มีเครื่องเคียงมาหลายอย่างเลยครับ
เอาเอาคำใหม่เอาคำใหม่มา
มี ใส่พริกหน่อยครับ นี่ แล้วก็ใส่ กระเทียม สด ก็ ผมว่าเพื่อความอร่อยนะครับ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดสักนิดหนึ่ง
หากินไหม อืมเอาเอา
กุ้งแช่น้ำปลานะครับ ใครชอบทานนะครับ โอ้โห ผมมองบอกว่ามันสดมากๆเลยครับ เนื้อแน่น หวานกรอบอร่อยนะครับ กำลัง อ่าชิ้นคำพอคำอร่อยมากนะ สายที่ชอบทานของสดน่าจะชอบมากๆนะครับ สำหรับจานนี้คือหอยนางรมสดครับ เป็นหอยนางรมตัวเล็กนะ เดี๋ยวจะลองทานดูว่าสดไม่สดเพราะว่า อาหารสดพวกนี้เนี่ยมันมีความจำเป็นที่ว่าจะต้องสดมากครับ เพราะถ้าเกิดว่าไม่ค่อยสดปุ๊บเนี่ยเราทานแล้วเราจะรู้ทันทีว่ารสชาติมัน ไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวจะลองดูว่าใส่อะไรดีบ้าง
มันคืออะไร
ที่นี่เสิร์ฟเป็นกระเฉดนะครับ เด็ดมาสักนิดนึง แล้วก็บีบมะนาวสักหน่อยนึงครับ ให้พอหอมๆ แล้วก็ ใส่น้ำซีฟู้ด
เปรี้ยวเหรอ หวานเนาะ ว่ามันขม
อื้อหือ อืม สดมากครับ ทานกับกระเฉดนี่ก็เข้ามากอร่อยครับ จานต่อไปครับ สำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดครับ แกงเหลืองปักใต้ปลากระพงนี่ห้ามพลาดนะ ไปลองดูว่าเป็นยังไงบ้างสูตรที่นี่
เขาอยากกินซูชิกุ้งอีกแล้วเอ้ยมีกุ้งไม่ใช่มีกุ้งทอดน้ำ มีกุ้งทอดกระเทียมไหมสั่งหรือยัง เขาไม่
อืม รสชาติจัดดีครับ แต่ไม่เผ็ดมากนะ ก็คือเรียกว่าเครื่องแกงอะไรเนี่ยแน่นนะครับ ปลาสด ใช้ได้นะครับ จานจานนี้ ปลาครับ
นี่ นี่หลอกรอรอซื้อรอซื้อ รอซื้อก็มาดิครับครับที เฮ้ย
อืม
อันนี้นะเมื่อกี้ดูนะ
ดีเลยครับ
เมื่อกี้ดูสเต็ป
จานนี้นำเสนอเลยครับ
มาดิ
กุ้งทอดกระเทียมครับ โอ้โห
อุ้ย
กระเทียมมาหมดสวนเลย
ยาป้อม
สวยมาก
เข้ามา
น่าทานมากครับ
ตายไปสี่รอบแล้วเหรอ
บูมแล้วก็โวเดเวล เสร็จแล้วก็สเกอร์ไฟก็ตี ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ตายหนึ่ง
กระเทียมเต็มๆครับ
แล้วกิรู้เลยไหมว่าแบล็กมันเป็นซัพพอร์ต
อื้อหือ
มันเป็นซัพพอร์ตด้วย แวนงงดิแพ้ได้ไง งงดิ
เยี่ยมครับเยี่ยม
งงดิงงดิ ตีป้อมถึงมาแล้วเขาต้องตีแล้วดิ
ปลากระพง ผัดพริกไทยดำ
ตีกำลังกันหมด
ชิ้นใหญ่มากครับ เลือกชิม ชิมเอาครับ
ตีป้อมตีป้อม ตีป้อม
สดอร่อย
ไม่ตรง
ปลาสดมากครับ
บิด
ไข่เจียวปูครับ ตักมาให้เด็กๆทาน เดี๋ยวผู้ใหญ่ลองชิมดูก่อนนะฮะว่าเป็นไงบ้าง
นี้แวนมันได้อีกสักประมาณแบบ
ดูนะ เนื้อปูมาแบบว่า
นี่แล้วก็เริ่มชนะแล้วได้แล้ว
เต็มเต็ม เต็มเต็ม
แล้วก็เริ่ม
โอ้โห เป็นไข่เจียวปูที่แบบว่า
แต่ว่าเยอะ
อันนั้นไข่เจียวอะไร
มือหนักมากครับ ใส่ปูเข้ามาเต็มๆอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวลองชิมดูครับว่าเป็นไงบ้าง
ไข่เจียวออนส่วน
อันนี้ช้อนกลาง
อื้อหือ มาดูอาหารกลุ่มถัดไปครับที่สั่งมานะครับ
ครึ่ง
มีอันนี้
ดูความรู้
แปลกใหม่ครับ อส่วนกุ้งครับ อส่วนกุ้งนะฮะ ลองดู โอ้โห กุ้งสับ สวยครับ มีไข่ มีแป้งบางๆนะฮะ แล้วก็ กุ้ง โห น่าทานมากครับ ไม่เคยทานครับ ครับ อส่วน เพราะอส่วนปกตินี่ผมก็ทานแต่อส่วนหอยนางรมนะ นี่เป็นอส่วนกุ้ง
ไอโฟนใหม่แบตมาแบบแบตเต็มหรือแบตหมด
แบบรุ่นที่ยังไม่เคยใช้
อืม
รุ่นใหม่อ่ะมาแบบแบตเต็มหรือแบต
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ก็คือเปิดแล้วแบตคือเต็มเลย
ผัดต้มเหมี่ยวครับ
เย็น
ใครสายผักนะฮะ ก็ลองเอามาชิมดู อืม ผัดผักก็ยังอร่อย
เอามา
สุดยอดจริง
อืม
นะ ข้าวผัดคะน้าปลาเค็มครับจานนี้ใช้
คล้ายๆกัน
ปลาเค็มที่เป็นปลาอินทรีนะครับ งั้นจานนี้เนี่ยสั่งมาให้มาคัดลองชิมดูครับว่าเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวลองบีบมะนาวนะ เดี๋ยวจะไปถามมาคัดว่าเป็นยังไงบ้างครับ ครับก็ทานอาหาร เรียบร้อยนะครับอิ่มอร่อยแน่นมากเลยนะครับในเซตเนี่ยก็จะมีของหวานให้ด้วยนะครับเป็นไอศกรีมนะครับ หลายรสชาติเลยนะครับมีทั้งช็อกโกแลตสตรอเบอรี่แล้วก็วานิลานะครับแล้วก็ยังมีผลไม้อย่างพวกแตงโมสับปะรดแคนตาลูปนะครับอันนี้ก็สั่งเป็นแคนตาลูปมานะครับมาส่งท้ายกันชิมนะครับ
มันจะเหลือ
ครับก็
จะกิน
อ่าลองชิมหนึ่งชิ้นดู
มันทำไม่ได้
อืม
จริงเหรอเอามาติโอโอเค
หวานอร่อยกรอบครับ อืม ครับ นี่คือ อาหารทั้งหมดที่สั่งไปครับ ทั้งหมดราคาเท่านี้ครับ สามพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทครับทานกันห้าคนนะครับเดี๋ยวเราไปหารกันดูนะครับว่าเท่าไหร่นะครับและนี่เป็น เครื่องดื่มและขนมหวานที่สั่งมานะฮะ ครับ บทสรุปของแหลมเจริญซีฟู้ดบุฟเฟ่ห้าเก้าเก้าบวกนะครับ
นี่รู้ไหมเป็นแบบเนี้ยห้ามไม่ได้ละ
สำหรับผมแล้วเนี่ย ที่นี่เด่นในเรื่องของการนำวัตถุดิบที่สดใหม่มากๆครับปลากระพงนี่แบบ ชั้นหนึ่งเลยฮะสดมากๆกุ้งนะครับเด้งอร่อยกรอบนะครับแล้วก็ปูหอยนางรมนะครับ กั้งเนี่ยเรียกว่าทุกทุกตัวเนี่ยเด่นในเรื่องของความสดมากนะครับบวกกับฝีมือของแม่ครัวนะครับรสชาติก็ค่อนข้างจัดจ้านนะครับจริงๆวันนี้เนี่ย ไม่ได้ตั้งใจจะมาทานอะไรที่เผ็ดมากนะครับโอ้โหอาหารนี่หลายจาน เราเหงื่อแตกเลยนะครับรู้สึกว่าโอ้โหมันรสชาติถึงใจจริงๆแล้วสมกับความเป็นอาหารไทยรสชาติพื้นบ้านมากครับ ก็ โดยรวมเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับราคาห้าเก้าเก้าบวกๆมีทั้งหมดห้าสิบห้าเมนูนะครับวันนี้ทานยังไงก็ยังทานไม่หมดเลยนะครับก็ถือว่า ได้ทานอะไรที่มันอร่อยและก็ชื่นชอบนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ย เมนูที่ชอบมากที่สุดวันนี้นะครับผมให้เมนูที่ง่ายๆนะครับอย่างกุ้งแช่น้ำปลานะครับและก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อ้ำต้องทำมันเที่ยงตรง
กุ้งทอดกระเทียมครับโอ้อร่อยมากนะเพียงแต่ละคนเขาก็มีความชื่นชอบที่แตกต่างกันครับ เชื่อว่าการมาทานที่นี่นะครับก็ให้ประสบการณ์ทานบุฟเฟ่ที่ไม่ซ้ำกับที่อื่นนะครับทุกจานเนี่ยก็ปรุงใหม่ นะครับแล้วก็เราก็สั่งได้เรื่อยๆนะครับมีเวลาสองชั่วโมงเต็มนะก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆดูนะครับว่าถ้าสนใจอาหารแนวนี้นะครับแวะมาอุดหนุนที่นี่กันดูนะครับก็คลิปนี้ผมก็จบลงประมาณนี้นะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เรามาดูกันว่าคลิปถัดไปเราจะไปทำอะไรกันครับ